Y M C A สี่อักษรย่ออมตะจากยุคดิสโก้ กับนัยยะแฝงที่พาให้ผู้คนตั้งคำถามว่าเพลงนี้หมายถึงอะไรกันแน่
It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A.
The People Music Y M C A ไม่ใช่เพลงชาติเกย์แต่เป็นเพลงของทุกคน
All the boys, it's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the
เรียกได้ว่าเป็นสี่ตัวอักษรและทำนองที่มีคนจดจำมากที่สุดก็ว่าได้นะครับสำหรับ Y M C A ผลงานเพลงดิสโก้จากศิลปินคณะ Village People ที่ปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ไม่ว่าคนยุคไหนๆเนี่ยก็น่าจะร้องกันได้ครับ นอกจากเพลงนี้นะครับจะมีภาพจำในฐานะเพลงที่มีท่วงทำนองแล้วก็จังหวะชวนสนุกจนคนลุกมาเต้นเนี่ย Y M C A ก็มีอีกภาพจำหนึ่งครับก็คือการเป็นเพลงชาติเกย์หรือว่า Gay Anthem คู่เคียงมากับเพลง I Will Survive ของ Gloria Gaynor เลยล่ะครับและใน The People Music ตอนนี้ครับผมจะพาไปหาคำตอบว่าทำไม Y M C A ถึงถูกจดจำในฐานะเพลงชาติเกย์พร้อมหาคำตอบว่าเบื้องหลังและความหมายที่แท้จริงของเพลงเพลงนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ครับ
Young man, there's no need to feel down. I said, young man.
ระหว่างที่เปล่งเสียงร้องท่อนฮุกออกมาอย่างสนุกสนานนะครับผมเชื่อว่าบางคนอาจจะมีคำถามในใจกันบ้างว่า Y M C A เนี่ยมันย่อมาจากอะไรกันแน่ซึ่ง Y M C A นะครับย่อมาจาก Young Men Christian Association หรือว่า The Y ครับซึ่ง The Y นะครับก็คือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรของชาวคริสต์ครับที่มุ่งช่วยเหลือเหล่าวัยรุ่นนะครับที่ย้ายมาจากนอกเมืองสู่ในเมืองเนี่ยให้มีที่พักอาศัยและความเป็นอยู่ในราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับเช่นกีฬาหลากหลายชนิดยิมเพื่อออกกำลังกายครับเปรียบเสมือนกับชุมชนเล็กๆครับที่ก่อตั้งโดยชาวคริสต์เพื่อมุ่งหวังที่จะนำเสนอหลักคำสอนพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับเหล่าคนที่ต้องการการสนับสนุนอีกด้วยครับ Y M C A นะครับแพร่กระจายไปในหลายประเทศทั่วโลกเลยล่ะครับแต่ต้นตอที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สาขาแม็กเบอร์นีในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ เดิมทีนะครับจุดประสงค์ของ The Y ที่นี่เนี่ยก็ดำเนินไปตามแนวทางที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ The Y สาขานี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับคนที่รักในเพศเดียวกันเนี่ยได้มาพบปะกันครับซึ่งฟังก์ชันของ The Y สาขานั้นเนี่ยก็คล้ายๆกับการปัด Tinder ในสมัยนี้นี่แหละครับจนทำให้ Y M C A สาขาดังกล่าวนะครับพัฒนากลายเป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่มีรสนิยมแบบชายรักชายเนี่ยได้มาพบปะกันครับเพราะในเวลาดังกล่าวนะครับความหลากหลายทางเพศเนี่ยยังไม่ถูกยอมรับโดยสังคมมากนัก พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับยุครุ่งเรืองของดิสโก้นะครับวง Village People เนี่ยก็กำลังทำอัลบั้มที่ชื่อว่า Cruisin' อยู่และเขากำลังขาดเพลงอีกหนึ่งเพลงครับเพื่อมาเติมอัลบั้มนี้ให้เต็ม ซึ่งจาร์จโมลาลีครับโปรดิวเซอร์ของวงก็เกิดนึกไอเดียขึ้นได้นะครับและเขาก็ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที แต่งทำนองเพลงออกมาทั้งหมดครับ ก่อนจะส่งทำนองต่อให้วิกเตอร์วิลลิสครับนำไปแต่งเนื้อต่อจนได้มาเป็นเพลง Y M C A ที่เราคุ้นหูถึงทุกวันนี้ครับ แต่ความคุ้นหูก็ไม่ใช่ภาพจำเดียวของเพลงเพลงนี้ครับ แต่รวมถึงเนื้อเพลงของมันด้วยครับ ที่ผู้คนมากมายนะครับรวมถึงคนในวงเองเนี่ยก็ออกมาถกเถียงและก็ตั้งคำถามว่าความหมายที่แท้จริงของเพลงเพลงนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ โดยเฉพาะกับท่อนที่ร้องว่า
It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. They have everything for young men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel.
และด้วยเนื้อเพลงเหล่านี้นะครับก็ทำให้ผู้ฟังมากมายเนี่ยพากันตีความกันไปต่างๆนานาว่ามันหมายถึงอะไร รวมถึงบางคนก็มองว่าเนื้อเพลงเหล่านี้มันกำลังหมายถึงเรื่องเพศครับ แต่วิกเตอร์วิลลิสครับนักร้องนำแล้วก็เป็นคนที่เขียนเนื้อเนี่ยก็ได้ออกมาบอกในปี สองพันสิบเจ็ด ว่า Y M C A ไม่ได้เขียนมาเพื่อเป็นเพลงเกย์นะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้เป็นเกย์ ผมเขียนมาเพื่อสื่อถึงการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองในช่วงชีวิตหนึ่งของผม ไอ้ท่อนที่ร้องว่า you can hang out with all the boys เนี่ยก็สื่อถึงตอนที่ผมเล่นบาสกับเพื่อนๆที่ The Y แต่ผมอยากจะทำให้เพลงเพลงนี้นะครับเข้าถึงทุกคนเลยเขียนไปแบบนั้น แต่ผมก็ดีใจนะครับที่กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้หยิบเพลงนี้ไปเป็นเพลงชาติของพวกเขา ผมไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย วิลลิสนะครับยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจารอย่างแน่นอน และถ้ามีใครไปหาว่าเพลงเพลงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นเนี่ยเขาจะฟ้องให้ครับ แต่ถ้าถามว่าเพลงเพลงนี้เกี่ยวกับเกย์ไหม คำตอบอาจจะเป็นใช่และไม่ครับ ใช่ครับ เพลงนี้เกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีรสนิยมแบบชายรักชาย หรือแม้แต่เป็นเพลงชาติเกย์และไม่ครับ เพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เป็นเกย์เพียงเท่านั้น เพลงนี้เนี่ยเกี่ยวกับคนที่คนสักคนนะครับจะก้าวเดินเข้าไปในเมืองที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า แต่สถานที่อย่าง The Y เนี่ยก็พร้อมจะโอบกอดและดูแลเขา เป็นเพลงที่พยายามจะสื่อว่าละแวกนี้เนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนด้วยความอบอุ่น ถ้าเราลองไปอ่านเนื้อเพลงของ Y M C A นะครับ แน่นอนว่าถ้าคิดลึกๆเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะนึกว่ามันมีความหมายบางอย่างแอบแฝงอยู่ แต่ถ้ามองแบบตรงๆนะครับ หรือมองตามสิ่งที่วิลลิสว่าเนี่ย เพลงเพลงนี้ก็อาจจะหมายถึงชีวิตของเขา หรือว่าประสบการณ์ที่เขามีต่อ The Y นั่นเองครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เราพูดถึงไปเนี่ยก็เป็นเพียงมุมมองของวิลลิสเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปถามคนอื่นๆใน Village People เนี่ยก็จะได้มุมมองที่แตกต่างกันไปครับ บ้างก็บอกว่าเขาคิดว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมีความหมายแฝงอยู่จริงๆครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับจะตีความไปทางไหนจะคิดว่ามันมีความหมายแฝงหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนอยู่ดีครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ Y M C A นะครับมอบความสนุกสนานให้กับทุกคนโดยไม่เกี่ยงเพศ อายุ หรือว่าทัศนคติครับ แม้ว่าเพลงเพลงนี้นะครับจะถูกขนานนามหรือว่าจดจำในฐานะเพลงชาติเกย์แต่ผมเชื่อว่าเมื่อ intro ของมันดังขึ้น คนมากมายก็พร้อมจะลุกขึ้นแล้วเต้นไปกับมันครับ ผมเลยคิดว่านี่แหละครับ คือเพลงของทุกคน หากสนใจเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับ สามารถติดตาม The People Music ได้ในทุกแพลตฟอร์มของ The People ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A.